สิ้นสุดการรอคอยชาวขอบสนามจีจีถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดให้จัดทีมแฟนตาซีชิงเงินกันหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์ย้ำอีกครั้งแจกหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์เพียงเก้าสิบเก้าบาทชำระเงินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนแอปขอบสนามจีจีจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งฟุตบอลอย่างแท้จริงทั้งคอลัมน์ที่คุณไม่เคยอ่านจากที่ไหนมาก่อนรวมไปถึงข่าวฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมการจัดทีมชิงเงินล้านเริ่มต้นวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS Android และ พี ซี คุณเองเป็นเจ้าของเงินล้านได้ง่ายๆขอให้โชคดีครับ หลังจากเสร็จสิ้นการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายไม่รู้เหมือนกันว่าสาวกลิเวอร์พูลจะพอใจหรือไม่กับการโคจรไปเจอกับยอดทีมจากลาลีกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดที่จะเป็นเหมือนการรีแมตช์นัดชิงปี สองพันสิบแปด เชื่อเหลือเกินว่ามันจะมีความคับแค้นใจที่รอวันระบายออกมาในค่ำคืนนั้นแน่นอนว่าราชาชุดขาวแข็งแกร่งเกรียงไกรใครๆก็ไม่อยากเจอแต่กระนั้นหากพิจารณากันดีๆลิเวอร์พูลมีโอกาสผ่านเข้ารอบและหากจะคิดแบบเข้าข้างนิดๆเผลอๆลูกทีมเจอเก้นคล็อปอาจจะกรุยทางผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยด้วยซ้ำเพราะสายของหงแดงแทบจะเลี่ยงพวกตัวเต็งเบอร์ต้นๆได้หมดอะไรเป็นความคิดว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมีโอกาสไปถึงรอบชิงดำได้ลองมาเปิดใจฟังดูทีละข้อกันนะครับ เริ่มจากสายลิเวอร์พูลเบาหยองหากเทียบกับอีกสายต้องประทานโทษที่เกินหัวมาแบบนี้ครับเราไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดหยามหรือดูถูกคู่ต่อสู้แต่อย่างใดโดยเฉพาะกับเรอัลมาดริดคู่รักคู่แค้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะนี่ยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปนเป็นเจ้าพ่อที่ครองแชมป์ยุโรปได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ดังนั้นเรื่องดีกรีคงไม่เป็นสองรองใครแน่แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ครับว่าราชาชุดขาวชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้มีฟอร์มที่เปรี้ยงปร้างเหมือนกับยุคก่อนๆพวกเขามีฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นต้องคอยลุ้นว่าจะแซงหน้าแอตมาดริดได้หรือไม่ซึ่งสาเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บมันเต็มทีมไปหมดไม่ว่าจะเป็นเอเดนอาซามาเซโลหรือดานี่การาบาข้าวเจ็บแม่งทั้งหมดจริงๆไม่ได้บอกว่ามาดริดจะด้อยกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเหนือกว่าลิเวอร์พูลที่พวกแนวรับบาดเจ็บขนาดนั้นเชื่อว่าเกมยุโรปรอบนี้หงแดงจะไม่แพ้แบบแบเบอร์และจะสู้อย่างสูสีแน่นอนซึ่งมันก็ดีกว่าไปเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หรือบาเยิร์นมิวนิกที่สาวกเดอะคอปพนมมือสาธุว่าอย่าเพิ่งเจอกันในรอบนี้ซึ่งถ้าหากว่าสมมติหงแดงผ่านเข้าไปสู่รอบรองได้คู่แข่งที่รออยู่ไม่เจอปอร์โต้กับเชลซีซึ่งหากพูดกันตามตรงนะครับเบาสบายกว่าอยู่สายบนมากหลายขุมเลยล่ะซึ่งหากเราชายตามองไปดูการแข่งขันอีกสายนะครับนับว่าเป็นโชคดีอย่างมากเนื่องจากทางนั้นนะครับมีทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปกระจุกรวมกันอยู่ด้านบนทั้งหมดโดยมีดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งทีมเท่ากับว่าทีมเหล่านั้นต้องมาห้ำหั่นกันเองแน่ดังนั้นสายของลิเวอร์พูลดูเบาไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นหงแดงเรอัลมาดริดปอร์โต้เชลซีมีโอกาสผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศทั้งหมดชื่อชั้นไม่ห่างกันมากเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะคิดแบบนั้นซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ผิดนะครับที่สาวกเดอะคอปจะมีความหวังต่อไปต้องไปรอดูกันว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ประเด็นที่สองอาจได้เตะนอกบ้านใครหลายคนเคยว่าไว้ครับแอนฟิลด์ไม่ใช่นรกทีมเยือนอีกต่อไปแล้วตอนนี้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแบบรีสอร์ทแอนด์สปาเพราะว่าพ่ายแพ้คาบ้านมาหกนัดติดในเกมลีกนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ก่อตั้งมาเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ใครๆก็อยากมาเยือนแอนฟิลด์กันทั้งนั้นจนกระทั่งลิเวอร์พูลนะครับมาเรียกความมั่นใจด้วยการเอาชนะไลป์ซิกทั้งไปและกลับด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อศูนย์แต่ทว่ามันเป็นการเตะสนามกลางทั้งสองเกมซึ่งเหตุการณ์วันนั้นนะครับเกิดขึ้นที่สนามปูสกัสอารีนาฮังการีทำให้สาวกเดอะคอปชั่วโมงนี้นะครับแซวกันเองไปแล้วว่าขอออกไปเตะเกมเยือนหรือไม่ก็หาสังเวียนที่เปรียบเสมือนบ้านเช่าคงน่าจะดีกว่านะเพราะอย่างนัดล่าสุดนะครับที่หงแดงกลับมาเก็บสามแต้มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก็เป็นการเล่นเกมเยือนบุกไปเอาชนะวูฟมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งไอ้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าลิเวอร์พูลฟอร์มกลับมาแล้วและมีโอกาสชนะเรอัลมาดริดมากกว่านะครับเพียงแต่จะบอกว่าสังเวียนฟาดแข่งระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดมีโอกาสจะไปเตะสนามกลางสูงมากกว่าด้วยโลกเราที่ต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่และประเทศอังกฤษก็เป็นพื้นที่สีแดงที่หลายประเทศห้ามเดินทางเข้าดังนั้นหากไปเตะสนามกลางบอกเลยว่าชั่วโมงนี้หงแดงไม่กลัวใครเผลอๆอาจจะชอบเตะมากกว่าที่แอนฟิลด์ไปแล้วไม่แน่ว่าทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้นะครับอาจจะเข้าทางลิเวอร์พูลซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอดูยูฟ่า confirm อีกทีว่ามันจะเป็นการเตะบ้านใครบ้านมันหรือหาสังเวียนกลางไว้ฟาดแข่งกันแน่ ประเด็นที่สามฟอร์มแชมเปี้ยนส์ลีกแม่งต่างกับพรีเมียร์ลีกเหลือเกิน ลิเวอร์พูลกำลังขึ้นชื่อว่าเป็นแชมป์เก่าที่มีฟอร์มห่วยแตกในซีซั่นถัดมาอีกทีมหนึ่งหลังจากที่หลุดวงโคจรเรื่องป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยและก็สุ่มเสี่ยงต่อการหลุด top four ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกทีมเจอเกนคล็อปเป็นแบบนั้นเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเซนเตอร์แบ็กตัวหลักโดยเฉพาะการขาดหายไปของเฟอร์จิลฟานไดค์ตอนนี้หงแดงเพิ่งเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่แปดนัดเท่านั้นจากการลงเล่นยี่สิบเก้านัดเสียไปถึงสามสิบหกประตูเยอะที่สุดในบรรดา top six และไม่ใช่แค่เกมรับเท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เกมรุกก็มีปัญหาเช่นเดียวกันตลอดห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขามีอาจเจาะแนวรับคู่แข่งได้ไปถึงสามนัดยิงรวมกันได้เพียงแค่สามประตูยังไม่รวมความผิดพลาดจากนักเตะที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นเรื่องชินตาซึ่งจากผลงานที่กล่าวมาไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับว่ามันต่างจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบหนังคนละม้วนราวฟ้ากับเหวตอนนี้นะครับเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหงแดงเก็บคลีนชีทได้ถึงหกจากแปดนัดรอบสิบหกทีมสุดท้ายสองนัดก็ซัดไปถึงสี่ประตูแค่นี้ก็คงเห็นความแตกต่างแล้วว่าลิเวอร์พูลทำผลงานในศึก ucl ได้ดีกว่าพรีเมียร์ลีกที่สำคัญนะครับเรื่องของแท็กติกบอลลีกกับบอลน็อกเอาท์อาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะผู้แพ้อาจจะไม่ได้แก้ตัวอีกแล้วซึ่งทางลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆก็คงไม่ได้รู้ทางกันมากนักไม่เหมือนกับคู่แข่งในลีกที่เริ่มรู้ว่าระบบเจอเกนคล็อปต้องเล่นแบบไหนเข้าทำอย่างไรใครคือจุดอ่อนดังนั้นนะครับการเจอกับราชาชุดขาวย่อมดีกว่าการเจอกันเองจากลีกเดียวกันเองอาทิเรือใบสีฟ้าและสิงห์บลู แรงจูงใจว่ากันตามตรงนะครับนักเตะและสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลถอดใจเรื่องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนานแล้วเหมือนอย่างที่ซาดิโอมาเน่เคยสัมภาษณ์ไว้ว่าผมตั้งเป้าขอจบ top four และเป้าหมายหลักคือต้องการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองให้ได้เพราะตอนนี้ถ้วยยูฟ่าเป็นสิ่งเดียวที่จะพอจะเยียวยาจิตใจกับซีซั่นที่เจอแต่ความบอบช้ำมาหากคิดกันแบบเล่นๆนะครับลิเวอร์พูลที่เหลือให้เตะในลีกอีกเก้านัดไม่รู้ว่าถ้าชนะหมดทุกนัดจะยังได้ตั๋วไปยูฟ่าหรือเปล่าตอนนี้พวกเขาต้องพึ่งจมูกทีมคนอื่นหายใจ ผิดกับในรายการ ucl อีก ห้า นัดที่เหลือต่อจากนี้ ถ้าชนะทั้งหมด หงแดงจะคว้าแชมป์ทันทีและคว้าสิทธิ์ไปเตะซีซั่นหน้าแน่ๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องที่ชนะอีกแค่ ห้า นัดจะเป็นเจ้ายุโรปมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำโคตรยาก แต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เชื่อว่าทุกคนในสโมสรที่ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเทสุดแรงเกิด เพื่อหวังจะบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จ เพราะนี่ถือว่าเป็นถ้วยใบสุดท้ายแห่งซีซั่นที่หงแดงมีโอกาสประสบความสำเร็จ และถ้าใช้ทฤษฎีสมคบคิดแบบที่กล่าวมาอีก สาม ข้อก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะได้เห็นลิเวอร์พูลตบราชาชุดขาวตกรอบและลุ้นไปคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ เจ็ด ก็เป็นได้ เพราะโลกใบนี้มันยากเกินคาดเดา ความแน่นอนอาจจะเป็นความไม่แน่นอนก็ได้อยู่เสมอไป และนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ